อ่ะทุกคนมันมีหลายคนถามมากมากว่าเพลงเพลงนี้ทำมามีความหมายในหรือเปล่า มีความหมายซ่อนอยู่ในเพลงนี้หรือเปล่า ก็เพลงไหนเพลงนี้ไง
Taking me higher, I follow you down if you go down.
จริงๆแล้วเนี่ยเพลงนี้มันก็มีความหมายในในอย่างที่ทุกคนสงสัยจริงๆนั่นแหละ ก็ความหมายในในของมันก็เป็นความหมายที่เอ็มลองคิดคอนเทนต์ขึ้นมาดู ลองมาทำดูนะ เอออย่าสงสัยนะทำไมตาแดง เออตาแดงตั้งแต่ย่าเสียแล้วจ้ะก็ตอนนี้คืนที่สามแล้วเนาะ คืนที่สามคืนที่สี่ละ ยังไม่หายแดงเลยตั้งแต่วันที่ย่าอยู่โรงพยาบาล ตาเอ็มก็ไม่ทราบว่าเป็นอีหยังนะ เออเหตุผลในในเนี่ยมันก็มีอยู่
Way I like, maybe I could waste my time on you.
ในเพลงเพลงนั้นและเอ็มจะบอกว่าเพลงเพลงนั้นเนี่ย เป็นเพลงแรกเลยนะที่เอ็มเอาคุณย่าเนี่ย มา เขาเรียกว่ามาร่วม เอ็ม วี กับเรานะเป็นเพลงที่หนึ่งเลยเพลงแรกเลย และเป็นเพลงสุดท้าย เลยก็ว่าได้ที่คุณย่า ได้มาอยู่ในเพลงใน เอ็ม วี นั้น
So secrets, trust you to keep 'em.
เพราะเพลงเพลงนั้น มันเป็นเพลงที่เอ็มตั้งใจทำขึ้นมา โดยไม่ได้คาดการณ์สิ่งที่เกิดล่วงหน้า เพลงเพลงนั้น เป็นเพลงที่บ่งบอกถึง วิถีชีวิต ความเป็นตัวของเอ็มเอง เป็นเพศที่สาม และคุณแม่คุณย่าใน เอ็ม วี เปรียบเสมือนคุณแม่ ที่ไม่ยอมรับ เดี๋ยวเรา ทำทุกวิถีทาง โดยการไลฟ์สดขายสินค้าหาเงิน เพื่อที่จะให้ท่านเห็น และพิสูจน์ให้ท่านรู้ ว่าเรา สามารถเลี้ยงตัวเองได้ และไม่อยากให้ท่านคิดมากและกังวล เลยเอาท่านมาแสดง และเป็นคลิปสุดท้าย ที่ท่าน ยังได้อยู่กับเรา และ เป็นครั้งสุดท้าย ที่เอ็มได้แต่ง ชุดผู้หญิง ให้คุณย่าดู